มานี่นะนะเปอร์อย่าไปจับนกนะ มานี่ ลงเราจ้องจะจับนกเนี่ยเมื่อวานเสือจับนกกินไปได้ตัวหนึ่งนะคะน้องเปิดเนี่ย ร้ายจังเลย เนี่ย ตัวกระโดดจับนก <laughs> นะ เนี่ยก็เสือมาแล้วน้องเปิดน้องเหมย บีสอง น้องตามเนี่ยจ้อง มารวมพลจะจับนก จ้องจะจับนกยังไงเลย หืม น้องจะจ้องจะจับนก เมื่อวานเสือก็จับลูกนกนกทำ ก็ว่าเสือก็จับลูกนกขาวกินไปกลัวเนยแล้ว ฮะ วันนี้จะจับนกกลัวเนยเหรอบีสอง น้องเปิด เนี่ยน้องมาน้องอยู่กันเนี่ย อันนี้น้องดำเฝ้าเฝ้านกใหญ่เลยนะเนี่ย หืม ดู ดูนะ เอฟ ซี เนี่ยน้องน้องมาร้ายมากเลยเนี่ย ต้องจะจับนก หืม ดูน้องดำน้องดำจะจ้องจับนก หืม ต้องจับนกใหญ่ๆเลยหืม รอปีไปแล้ว ดูงาหลังอ่ะ ไอ้ตัวนี้ก็งาหลังเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็งาหลังเนี่ยอือ ร้ายจริงเลยนี่